พระเอก
ผมที่คนตาผมหล่อไหม
พระเอกอิสราบารมี และสาวน้อยนางสจันขวัญใจมหาชนคนของคุณ
หล่อไหม
น้อง
เรียกว่า
เนชนกเพชรวิเชียร
หลอกคนเพื่อให้กำลังใจไหม
รูปบรรเลงโดยยักษ์ใหญ่ใจแอนเจ
แบบว่า แล้วหลอกอะเพื่อแบบให้เขามีกำลังใจการสู้ต่อ
โดยอาจารย์ปารภไทยบรรเลงแห่งอัมพวา แสงสีเสียงปัญญากรุ๊ปไรแอนซาวและบันทึกการแสดงสดโดยยิ้มใหญ่สตูดิโอโดยประจำเพลงโหมโรงหรือสาธุการเพื่อเป็นสัญญาณแห่งการแสดงด้านหน้าเวทีณ บัดนี้ พระเอก
ผมที่คนตาผมหล่อไหม
พระเอกอิสราบารมี และสาวน้อยนางสจันขวัญใจมหาชนคนของคุณ
หล่อไหม
น้อง
เรียกว่า
เนชนกเพชรวิเชียร
หลอกคนเพื่อให้กำลังใจไหม
รูปบรรเลงโดยยักษ์ใหญ่ใจแอนเจ
แบบว่า แล้วหลอกอะเพื่อแบบให้เขามีกำลังใจการสู้ต่อ
โดยอาจารย์ปารภไทยบรรเลงแห่งอัมพวา แสงสีเสียงปัญญากรุ๊ปไรแอนซาวและบันทึกการแสดงสดโดยยิ้มใหญ่สตูดิโอโดยประจำเพลงโหมโรงหรือสาธุการเพื่อเป็นสัญญาณแห่งการแสดงด้านหน้าเวทีณ บัดนี้ พระเอก
ผมที่คนตาผมหล่อไหม
พระเอกอิสราบารมี และสาวน้อยนางสจันขวัญใจมหาชนคนของคุณ
หล่อไหม
น้อง
เรียกว่า
เนชนกเพชรวิเชียร
หลอกคนเพื่อให้กำลังใจไหม
รูปบรรเลงโดยยักษ์ใหญ่ใจแอนเจ
แบบว่า แล้วหลอกอะเพื่อแบบให้เขามีกำลังใจการสู้ต่อ
โดยอาจารย์ปารภไทยบรรเลงแห่งอัมพวา แสงสีเสียงปัญญากรุ๊ปไรแอนซาวและบันทึกการแสดงสดโดยยิ้มใหญ่สตูดิโอโดยประจำเพลงโหมโรงหรือสาธุการเพื่อเป็นสัญญาณแห่งการแสดงด้านหน้าเวทีณ บัดนี้ พระเอก
ผมที่คนตาผมหล่อไหม
พระเอกอิสราบารมี และสาวน้อยนางสจันขวัญใจมหาชนคนของคุณ
หล่อไหม
น้อง
เรียกว่า
เนชนกเพชรวิเชียร
หลอกคนเพื่อให้กำลังใจไหม
รูปบรรเลงโดยยักษ์ใหญ่ใจแอนเจ
แบบว่า แล้วหลอกอะเพื่อแบบให้เขามีกำลังใจการสู้ต่อ
โดยอาจารย์ปารภไทยบรรเลงแห่งอัมพวา แสงสีเสียงปัญญากรุ๊ปไรแอนซาวและบันทึกการแสดงสดโดยยิ้มใหญ่สตูดิโอโดยประจำเพลงโหมโรงหรือสาธุการเพื่อเป็นสัญญาณแห่งการแสดงด้านหน้าเวทีณ บัดนี้ พระเอก
ผมที่คนตาผมหล่อไหม
พระเอกอิสราบารมี และสาวน้อยนางสจันขวัญใจมหาชนคนของคุณ
หล่อไหม
น้อง
เรียกว่า
เนชนกเพชรวิเชียร
หลอกคนเพื่อให้กำลังใจไหม
รูปบรรเลงโดยยักษ์ใหญ่ใจแอนเจ
แบบว่า แล้วหลอกอะเพื่อแบบให้เขามีกำลังใจการสู้ต่อ
โดยอาจารย์ปารภไทยบรรเลงแห่งอัมพวา แสงสีเสียงปัญญากรุ๊ปไรแอนซาวและบันทึกการแสดงสดโดยยิ้มใหญ่สตูดิโอโดยประจำเพลงโหมโรงหรือสาธุการเพื่อเป็นสัญญาณแห่งการแสดงด้านหน้าเวทีณ บัดนี้ พระเอกรุ่งฟ้าพระเอกกฤษฎาบารมี
ผมเต้นขนตาผมหล่อไหม
และสาวน้อยมหัศจรรย์ขวัญใจมหาชนคนของคุณ
หล่อไหม
น้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียร
จะคำว่า หลอกคนเพื่อให้กำลังใจไหม
ร่วมบรรเลงโดยยักษ์ใหญ่ใจแอนเจ
แบบว่า เราหลอกอะเพื่อแบบให้เขามีกำลังใจการสู้ต่ออย่างเงี้ย
โดยอาจารย์ปารภไทยบรรเลงแห่งอัมพวา แสงสีเสียงปัญญากรุ๊ปไรแอนซาวและบันทึกการแสดงสดโดยยิ้มใหญ่สตูดิโอเราจะนำเพลงโหมโรงหรือสาธุการเพื่อเป็นสัญญาณแห่งการแสดงด้านหน้าเวทีณ บัดนี้